กันด้วยครับพบกับผมเป็นเช่นเคยนะครับกับการตีโบลอสประกายแสง NuTTy นะครับผมเราอยู่ในดีพีบัตโนบอดี้กับนี่ครับเฟย่าเปลไฟยืนคู่กับราชาเซรีด้วยคอจีนัทเลเวลสามครับตรงนี้โอ้โห ทำอะไรได้เมื่อสิ้นสุด turn จะฟื้นค่า เอช พี นะครับผมแต่ว่าเขาบอกว่าทีมนี้ตีบอสได้ขวดสุดๆเพราะว่ามีอะตอมิกกับซุยริวจะเป็นยังไงเชิญรับชมครับผม
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
โอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับไปลุยกันเลยนะครับผมทีมนี้บอกเลยว่า เฟย่าเปลไฟจะเป็นตัว damage หลักแล้วนะเพราะว่ามันมีทั้งไล่ ulti จากคิงครับแล้วก็เป็นราชาทะเลลึกครับวิชาดาบแสงดาวประกายแสงปาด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 ไปเดี๋ยวเราดูแอนิเมชันแค่ turn แรกพอแล้วกันอ่ะระเบิดถล่มดวงดาวล้างจักรวาล มาตรงนี้ คมเขี้ยวเพลิงระเบิดมาตรงนี้อาวุธ 3 ดาวเลยนะแล้วก็เฟย่าเปลไฟเนี่ยห้าดาวแล้วด้วยนะครับผมตรงนี้มาวิชาดาบแสงดาวมาอีกแล้วครับโอ้บอกเลยว่าติดทั้งชำนาญบวกขยี้ติดชั้นชำนาญเผาไหม้ครับโอ้โหบอกเลยว่าอ้าวเถื่อนจะจัดตรงนี้กดเล่นเองไหมไม่ครับกด auto ครับ กด auto แล้วได้ไล่ ulti หมดด้วยฮะตรงนี้ฮะได้ ulti หมดครับ โอ้ปาดไปครับ ไปครับ กึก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 อือหือทงโทอีกแค่ย่งครับสร้างกระดูกหักไปอีกครับกระดูกหักสีทองแล้วดูคมเขี้ยวเพลิงระเบิดครับดูคน damage เนี่ยดู damage นั่น ไปครับโอ้โหพันล้านนะ โอ้ร้อยล้านพอนะตี้ โอ้โห พันล้านนะใช่ป่ะพันล้านป่ะวะ ใช่ป่ะ พันล้านใช่ไหมแชทแนะนำยืนยันกับพี่ทีพันล้านใช่ไหมตะกี้นี้ถ้าตาไม่ตาไม่ฝาด พันล้าน เป็นพันล้านเลยเหรอพี่ ผมผมหกร้อยยี่สิบเองปาดทีนึงนี่มันมีกระดูกหักสีทองพร้อมชำนาญบทขยี้พร้อมเผาไหม้แบบพิเศษ เอาเรื่องจัดๆจริงๆนะตรงนี้โอ้โห อันดับร้อยละสิไม่ว่าอะไรวะ <laughs> โอ้โห ดิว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 แต่ไม่มีลูกไฟให้สุยริวแล้วแต่ตาหน้ามีแน่นอนครับตาหน้ามีแน่นอนครับตรงนี้ครับแต่แลนตีต่อด้วยครับคมเขี้ยวเพิงระเบิดมา คุณพระคุณเจ้านี่คือแรงตีเฉยห้าร้อยล้านห้าร้อยเจ็ดสิบล้าน โอ้โหโคตรเกินไปครับตรงนี้โคตรเกินไป อะไรเดี๋ยวเราดู damage ต่อไปเรื่อยๆแต่ละผมขอปิดแอนิเมชันเพื่อความรวดเร็วแล้วกัน จีนัทยังแรงขนาดนี้ตัวที่เหลือจะไปเหลืออะไรแต่จีนัทมันมี passive เพิ่มพลังโจมตีด้วย เพราะว่าทุกครั้งที่ ทุกครั้งที่เพิ่ม เอช พี ก็คือฟื้นฟู เอช พี ตามคอจีนัทเลเวลสามใช่ไหมที่มันบอกไว้ จีนัทจะมี passive ในการเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มขึ้นครับในทุกๆในทุกๆครั้งนะครับผมตรงนี้เห็นได้อยู่นะเมื่อกี้มันมีเพิ่มพลังโจมตีขึ้นมานะครับผม ถ้ามันมีฟื้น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 เลือดอะฟื้นเลือด มันจะมีเพิ่มเพิ่มพลังเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีเพิ่มเขียนว่าเพิ่มพลังโจมตีแต่วันนี้ไล่โจมตีไปก่อนนะ โคตรแรงแปดร้อยห้าสิบล้านนะโอ้โหคุณพระคุณเจ้าไล่ตีต่อครับ โอ้โหโคตรเวอร์ จีนอสใช้ตีบอสได้ไหมครับได้ครับ เสียดายอ่ะสุ่มไฟเฟรมลูกแก้วไม่ออกเลยนะเออ เวอร์จัดจัด เนี่ยมันจะมีเขียวๆตรงนี้บอกไว้อยู่ว่า มันเพิ่มพลังโจมตีนะครับ เออ จิ้มไป เพิ่มคอเลเวลสิบเพิ่มอะไรบ้างไม่รู้ครับอ๋อมันไม่ใช่คอมันไม่ใช่คอเลเวลสามนี่หว่าแต่คอขั้นสามเออต้องเรียกว่าคอขั้นสาม โอ้ยเลือดมิดหลอดไปแล้วเนี่ยแต่โบโบลอสอย่างที่บอกนะครับคือระบบเกมไม่ให้โบลอสมันตายนะไม่ให้โบลอสมันตุยนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่มีใครได้ตีบอสนะครับก็เลยให้จำกัดอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า damage ที่ทำมันจะให้โชว์ได้เห็นนะครับผมตรงนี้เอาล่ะเดี๋ยวเราดูดูไปเรื่อยๆประมาณสัก ประมาณสักห้า turn หก turn นะว่าดู damage ของเขานะ โอ้ จีนอสมันตีบอสดีไหมครับ จีจีนอสตีบอสดีไหม ได้ ดีไหมหรอ จีนอสเหรอจีนอสร่างไหนอ่ะ อันนี้ต้องให้แชทพี่ตอบให้ป่ะต้องให้แชทพี่ตอบให้ กีพี่บัสนี่ใครปิดโบลอส SSR บวก ทุกวันเลยไหมนี่ <laughs> ทำได้ทุกวันแล้วทำได้เป็นแค่สกอร์ซอไซแล้วบอสโบลอสในวันนี้ใช่ครับ โอ้โหแล้วปาดไป เจ็ดร้อยล้านนะโอ้โหไม่ธรรมดา แล้วได้แลนตีโอ้โหแปลว่าเฟย่าเปลไฟเป็น damage หลักแล้วครับตรงนี้ครับ damage หลักครับ มันดีที่เผาด้วยใช่ไหมเออ ตีได้ครับมีเผา ใช่ไหมจีนอสใช่ไหมโอเค โคตรเวอร์ ตอนนี้คือ damage เวอร์มากเดี๋ยวดูกันว่า damage รวมจะไปถึงขนาดไหนกัน ดวงต้องดีขนาดไหนความเร็วห้าสิบบวกบวกห้าสิบเออโหดจัดๆแต่นั่นคือเกรวินไงแต่วันนี้ครับเฟย่าเปลไฟครับมันเป็นตัว damage หลักให้กับทีมนะครับ ตรงนี้ครับมีทั้งอาวุธเฉพาะกับที่มันเป็นห้าดาวด้วยนะแล้วหลอดเลือดมาอย่างเยอะเลยครับตรงนี้ เปลไฟมาก่อนครับแต่ตก meta หลังเจนอสนะเออ เออเจนอสตก meta ก่อนเจนอสตก meta ไปก่อนเฉยเลยเออ มา จิ้วจิ้วนี่ฮะ ไปครับตรงนี้ครับ โอ้โหสุดยอดไปเลยครับเดี๋ยวเจอกระดูกหักสีทองครับ มีกาซานายไล่อันติบอกเลยว่าแน่นจัดแน่นจัดทีมนี้แน่นจัดจัดนะเรื่อง damage นะ damage ตีบอลครับนะไม่มีลูกไฟใช้ครับเหมือนเดิมครับ ต่อยธรรมดา และหกลูกไฟ ผมว่าต่อยธรรมดาของของซุยริวก็ทำกระดูกหักสีทองได้เหมือนกันนะ ตรงนี้เฟย่าเปลวไฟทำ damage จาก ulti ได้ดีกว่านะเออ โอ้โหเจนอสตกเพราะยุงเลยเออ ไปครับวิชาดาบแสงดาบประกายแสง ปาดไปตรงนี้ติดชำนาญบขยี้ไปแล้วก็ไล่ ulti ต่อครับ โอ้โหปาดไปตรงนี้เท่าไหร่ฮะ ห้าร้อยล้านฮะแล้วก็ไล่ ulti ต่อครับ เสียงความหวัง เอาราชาปิด ulti เลยครับโอเคครับได้ครับ อ๋อเออใช่ใช่ใช่เขาก็จะได้ใช้ซุยริวใช่ไหมได้เลยครับขอบคุณมากครับคุณเฮอร์เมสที่บอกมา พอราชาปิด ulti อย่างนี้ก็จะมีลูกไฟให้กับซุยริวใช้ในอนาคตนะครับผม แต่เดี๋ยวผมใกล้จะปิดคลิปแล้วอีกให้ให้ให้ถึงประมาณแปดนาทีของคลิปแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่า damage รวมจะเท่าไหร่นะตรงนี้โอ้โหระเบิดเพี้ย ระเบิดเพี้ยตรงนี้ระเบิดเพี้ย โอ้โหโคตรเวอร์เวอร์จัดๆมาดู damage รวมกันผมตื่นเต้นมากเลยที่จะรอ damage รวมไม่ไหวแล้วครับตรงนี้ นี่ฮะปิด ulti ราชาทะเลแล้วว่า ulti ซุยริวน่าทำ damage ได้เยอะกว่าฮะ ulti ได้เยอะกว่าแน่นอนครับสำหรับ ulti ซุยริวครับนี่ฮะเดี๋ยวแล ulti ต่อมาครับตรงนี้ฮะ โอ้โหไม่หยุดยั้งครับตรงนี้ห้าร้อยล้าน damage ตลอดเวลาครับ เรื่อยๆฮะตรงนี้ครับ โอ้โห แฟลชช่วงเดือนไหนครับให้แชทตอบให้ครับให้แชทตอบให้ได้ครับตรงนี้ครับ แหม่ครับตรงนี้ทงทงฮิยง ผมว่าบัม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 ก็สี่ร้อยล้านแล้วแล้วทงทงฮิยงต่อครับทงทงฮิยงทงทงฮิยงต่อครับ อือหืออย่างแรง เลยครับผมมา ป้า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 ไป อ่ะรอบที่ห้าแล้วนะจบรอบนี้จบรอบนี้เดี๋ยวเรากดข้ามแล้วครับผม ตรงนี้ ไป เฮ้ยไม่ใช่ดิเรียกว่าจบเลยดีกว่าจบเลยดีกว่าเข้าสู่รอบที่ห้าแล้ว เพราะว่าโบลอสมันเปิดก่อนเสมอใช่ไหมล่ะโอเค ไปกดข้ามครับ damage ออกมาเป็น เป็น คิดว่าซุยริวกับเฟยเปลไฟใครทำ damage ได้เยอะกว่า เออแต่เฟยเปลไฟก็มันมีไล่ ulti อะเนาะแต่ซุยริวก็มีไล่ ulti นี่หว่า เออ ไม่รีวิวสงครามกิลแล้วเหรอครับไม่มีเวลาแล้วครับตรงนี้ ไปครับเฟยเปลไฟทำ damage สูงสุดโอ้โห หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านไม่ใช่ละหน่วยสิบร้อยพันหมื่น แสนล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านเลยเหรอ หนึ่งแสนสามหมื่นเออต้องแสนล้านดิแสนล้านแต่แต่หนึ่งนี่คือหนึ่งแสนสามหมื่นล้าน หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันล้าน แซงซุยริว แสนล้านถูกแล้วเออเรากดข้ามอีกทีหนึ่งเพื่อความชัวร์ เราดูดิว่ากดข้ามอ๋อแต่ว่าเฮ้ยลองลองไม่ ulti ลองไม่ ulti เออราชาทะเลเลือกตั้งแต่แรกอะถ้าตั้งแต่แรกอะจะแรงกว่าไหม เออให้ซุยริว ulti ไปก่อนเลย โอ้ โคตรจะเวอร์ สุดจะเวอร์ ดูสิ ออกมาเป็น เป็น เป็น ออกมาเป็น ค้าง ออกมาเป็น ประวัติสูงสุด ประวัติสูงสุด คุณพระคุณเจ้า หนึ่งแสนสี่หมื่นล้านฮะ หนึ่งแสนสี่หมื่นล้าน อีกสักทีหนึ่งเพื่อความชัวร์ โอ้แต่เมื่อกี้เราได้ประวัติสูงสุดไปแล้วนะ จะหนึ่งแสนห้าหมื่นล้านเหรอ ถามจริง หนึ่งแสนห้าหมื่นล้านเหรอ เฮ้ย เกินไปฮะ damage คือเกินไปแล้ว นี่มันเกินควบคุมแล้ว อ้าวหลุด หลุดเลยปิดคลิปเลย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ